เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมา test จอยนะครับ พอดีซื้อจอยขึ้นมาใหม่นะครับ รุ่น นี่ฮะ Oker นะครับ เดี๋ยวนะกล้อง Oker นะครับ U918 นะครับ ที่ตัวจอยมีปะไม่มีบอกนะครับว่ารุ่นอะไรนะที่จอยนะครับ แต่ รุ่นนี้นะครับมีคนสั่งมาเยอะมากนะฮะที่ในเพจผมเข้ามาทักเข้ามาถามกันบอกว่าเสียบแล้วเล่นเกม FIFA Online 4 ไม่ได้นะฮะ เสียบแล้วมัน error ไม่ใช่ error เสียบแล้วมันกด start เอง นะครับ ผมก็เลยนะครับตัดสินใจสั่งมา test ดูนะครับว่ามันเป็นไง แล้ววิธีการแก้ไขมันคืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมไป test ดูก่อนนะครับ แล้วผมจะบอกว่าผมตั้งค่าอะไรยังไงกับจอยตัวนี้บ้าง แล้วเขาก็มีแผ่น driver มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวจอยนะครับ ผมไม่ได้ลง driver นะฮะ เพราะว่าผมไม่มีแผ่น ช่องคอมผมไม่มีช่องใส่แผ่น DVD นะ ก็เลยไม่ได้ลง driver ก็คือต่อแล้วก็ใช้งานเลยนะครับ โอเคมาเลย เข้าเกมกันนะครับ ผมจะ test กับจอกับเกม FIFA Online 4 ก่อนนะฮะ แล้วก็เกมอื่นๆ ถ้าเกิดใครอยากให้ลอง test ก็บอกเข้ามาได้นะครับ เกมใน Steam เกมไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นเกมเถื่อนหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองทักเข้ามานะครับ ส่วนถ้าเป็นเกมใน Steam เกมไหนที่ผมไม่มีผมก็จะ ขออนุญาตไม่ test ให้นะ จะ test เป็นเกมอื่นให้แล้วกันนะ หรืออาจจะโหลดเถื่อนมาแบบ test จออย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้ากันนะครับ เดี๋ยวผม test จอยเสร็จแล้วผมจะบอกนะครับว่าผมทำอะไรกับจอยตัวนี้ไปบ้างนะ เข้าเกมสักครู่หนึ่ง อย่างที่บอกนะฮะ ปัญหามันเกิดกับคนที่ใช้จอยนี้เล่นแล้วมันจะกดสตาร์ทเองเป็นทุกโหมดนะครับ ที่ผมถามมาคือมันจะสตาร์ทเองทุกโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดซ้อม ไม่ว่าจะเป็นโหมดเล่นจริงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นที่โหมดซ้อมแล้วกันนะ เพื่อ มา test แบบไวๆเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเล่นจริงๆเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ กว่าจะจบ1แมตช์นะ โอเค เดี๋ยวผมหน้านี้ก่อนนะ หน้านี้ผม test จอยที่ดูก่อนนะว่าติดไหม ติดป่ะ ติดป่ะ ไม่ติดแฮะ อ๋อ ผมยังไม่ได้เปิดแปลงจอย โอเค ผมยังไม่ได้เปิดแปลงจอยครับ โทษทีครับ เนี่ยไม่ติดนะฮะ โอเค วิ่งได้อะไรได้อย่างเดียวนะ โอเค ขออนุญาตเปิดแปลงจอยก่อนนะ โอเค ผมแปลงจอยด้วยโปรแกรม x360ce นะครับ เวอร์ชั่น 4.17.15 นะฮะ โอเค เดี๋ยว ขอบอลหน่อยสิ นี่ครับ นี่ครับ รู้สึกจะบังจอเกมป่ะ แบบหนึ่ง บังไหมบังไหม กล้องไม่บังเนาะ โอเคนี่ฮะ อนาล็อกขวาใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็เลี้ยง ครับวิ่ง ยิง โอเคเดี๋ยวเราไปช่องซ้อมกันเลยดีกว่า ไปที่เลี้ยงลูก อย่างที่บอกผมจะเทสแค่ช่องฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ อ่ะดูนะครับจอยไม่ได้กดอะไรนะครับ ยังไม่ได้กดนะ ไม่มีค้างไม่มี stop นะครับเดี๋ยวเราลองวิ่งกัน โอ้ยมันออกนอกเส้นทาง อ๋อมันวิ่งตรงก็ได้นี่หว่าผมว่านะ ไม่ต้องซิกแซกตามเส้นนะผมก็ซิกแซกตามเส้นแล้วมันบังคับยาก วิ่งตรงเอาก็ได้ เอ้าวิ่งออกเฉย โอเค เดี๋ยวลองอีกรอบนะ มันยังไม่ perfect นะครับเมื่อกี้เอาใหม่อีกรอบนึง มันจะสตาร์ตตอนไหนครับเราเล่นไปนานไหม ขอสัก3รอบแล้วกันนะอันนี้รอบที่2เดี๋ยวลองรอบที่3อีกสักรอบหนึ่งนะว่ามันจะสตาร์ทไหม ผมไม่รู้ว่ามันสตาร์ทตอนไหนอะ ยิง เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวดูรอบที่3นะฮะรอบที่3ไปครับ เนี่ยเราไม่ต้องเลี้ยงตามเส้นอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> จริงๆวิ่งตรงเลยก็ได้ครับ ผมไปซิกแซกตามเส้นนะครับก็เลยแบบ เอาออกอีกแล้ว ยิง เรียบร้อย โอเค3รอบสรุปคือไม่มีสตาร์ทนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมแล้วก็ไปพูดถึงเกี่ยวกับการตั้งค่ากับจอยตัวนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับตอนที่ผมเสียบจอยครั้งแรกเนี่ยแล้วผมเข้าไป test กับใน Steam นะครับเข้ามาที่โปรแกรม Steam นะครับไปที่ Setting นะครับไปที่ Controller Setting General Controller นะครับ ตรงนี้ นะครับปรากฏว่าตรงนี้ครับมันมีจอยขึ้นมา2จอยครับ มันมีแบบไอ้รูปเนี้ยขึ้นมา2อัน ผมแป๊บนึงนะปิดอันนี้กัน โอเคเนี่ยครับมันจะขึ้นไอ้ PlayStation 3 Controller เนี่ยขึ้นมา2อัน นะครับ ซึ่งผมก็อ้าวมันก็แปลกนะเราต่อจอยเดียวทำไมมันขึ้น2นะครับผมก็เลยไปดูใน driver ของตัวจอยนะครับมันก็ขึ้น2อันจริงๆครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปปิดมันก่อนวิธีการปิดนะครับง่ายๆนะครับ ครับ ไปที่ปุ่ม Start ด้านซ้ายมือนะครับ ไปที่ปุ่ม Start ด้านซ้ายมือกดคลิกขวาครับ ไปที่ Device นะครับ Manager ครับ ครับ ขยายหน่อยแล้วกันนะ จะซูมให้ โอเค มาที่หัวข้อ Human Interface Device ตรงนี้ฮะ กดติ๊กถูกลงมาครับ ตรงนี้ จากนั้นตรงนี้นะครับ หาคำว่า HID Compliant ป่ะ อ่านผิดขออภัยนะครับ Game Controller นะครับ ตรงนี้มันจะมีอยู่ 2 อันเห็นไหมครับ ก็คือให้เราปิดอันนึง ปิดอันล่างนะครับ โดยการกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นไปที่ Driver ครับ จากนั้นตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า disable นะฮะ จะเป็นคำว่า disable device นะครับ กดติ๊กตรงนี้ครับ disable เดี๋ยวผม enable ก่อนนะทีนึงเนี่ยครับ เป็น disable device ตรงนี้ แล้วก็กด yes ครับ โอเคออกมาครับ จากนั้นนะครับ ตรงหน้าต่างตรงนี้ครับ ตรงตัวจอยที่เรา disable ไว้นั่นจะเป็นลูกศรเครื่องหมายลงตรงนี้นิดนึงนะครับ เล็กๆนะครับ แปลว่าเรา ปิดจอยที่2ลงออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วทีนี้เราจะมาเล่นเกม FIFA Online 4 หรือเกมใน Steam เราก็มาตั้งค่าเอานะครับ FIFA Online 4 เนี่ยมันจะเล่นผ่านโปรแกรม x360ce นะครับสำหรับจอยธรรมดานะครับ ก็คือเราไปตั้งค่าโปรแกรม x360ce นะครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็นเวอร์ชัน4 แล้วกันนะครับ นี่ฮะ ที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเวอร์ชัน4 โหลดอะไรยังไงนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ วิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ตั้งค่าสำหรับโปรแกรม x360 นะครับ มันก็เหมือนกับเวอร์ชัน3 นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเวอร์ชัน4 เนี่ยมันจะเปิดและใช้งานได้ทุกเกมนะครับ ไม่ต้องไปลง ไม่ต้องเอา X input ไปไว้ในตัวโฟลเดอร์เกมนั่นเองครับ มันง่ายกว่า X input เอ้ย มันง่ายกว่าโปรแกรมเวอร์ชัน3 ผมก็เลยใช้เวอร์ชัน4 นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรยังไง ก็สอบถามเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ